ตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการเปิดตัวสำหรับระบบ e-WorkPermit นะครับลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวออนไลน์ครับคุณผู้ชมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเริ่ม สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ นั่นก็คือวันนี้เองนะครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางนางสาวตรีนุชเทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านได้ออกมาเปิดเผยนะครับสำหรับกระทรวงแรงงานได้มีการพัฒนาระบบบริการอนุญาตทำงานแก่แรงงานต่างด้าวผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า e-WorkPermit ให้บริการแบบออนไลน์ครบวงจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่การยื่นคำขอนะครับตรวจสอบสถานะอนุมัติไปจนถึงการรับใบอนุญาตการทำงานโดยไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในการยกระดับบริการภาครัฐสู่ระบบดิจิทัลซึ่งโครงการนี้นะครับอยู่ภายใต้โครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและบริการรับคำขอและการจ้างการทำงานของต่างด้าวนะครับซึ่งก็มีเป้าหมายเพื่อเป็นการพัฒนาการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้ทันสมัยโปร่งใสตรวจสอบได้และสามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการโดยจะมีการเปิดให้บริการนะครับทั่วประเทศก็คือวันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์ e-workpermit นะครับ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมการจัดหางานเตรียมศูนย์บริการใบอนุญาตทำงานรวม ห้าสิบสี่ แห่งทั่วประเทศครับ
ค่ะ ซึ่งท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ ท่านอธิบดีพิเชษฐ์ทองพันธ์ท่านก็บอกว่าโครงการนี้ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัลแบบครบวงจร โดยภาครัฐจะทำหน้าที่กำกับดูแล ส่วนภาคเอกชนที่รับจ้างก็จะดำเนินการให้บริการภายใต้กรอบที่กำหนดของระบบนี้นะคะ โดยจะช่วยลดขั้นตอน ลดเอกสาร ลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มความโปร่งใส พร้อมสร้างฐานข้อมูลแรงงานต่างด้าวแบบบูรณาการที่ทุกหน่วยงานสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการใช้งานนะคะ เริ่มจากการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ ยื่นคำขอและแจ้งการทำงานออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อชำระค่ายื่นคำขอ แล้วก็ระบบก็จะมีการตรวจสอบเอกสาร รวมถึงการแจ้งผลผ่านอีเมล หรือว่า เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ไลน์ โอ เอ ด้วย หากได้รับการอนุญาตนะคะ ผู้ที่ขอสามารถชำระค่าธรรมเนียม แล้วก็นัดหมายออนไลน์เพื่อเลือกรับบริการได้ที่ศูนย์สะดวก เขาบอกว่าศูนย์ณศูนย์ที่สะดวกค่ะคุณผู้ชม อ๋อมันมีหลายศูนย์อย่างที่น้องบาสบอกก็คือ
ครับ
ห้าสิบสี่ แห่งทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าสมมติว่ามันแจ้งเตือนขึ้นมาคุณผู้ชมก็สามารถไปได้ที่ศูนย์ที่ท่านสะดวกนะคะโดยจะมีการตรวจสอบยืนยันตัวตนหรือว่าตรวจสอบตัวตนด้วยเทคโนโลยีสแกนใบหน้าม่านตาแล้วก็ลายนิ้วมือเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนั่นเองค่ะ
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางบริษัทนำคนต่างด้าวครับมาทำงานในประเทศเนี่ยสามารถลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนในระบบได้ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนนายจ้างนะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยจะเริ่มใช้งานและก็ยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
อืม
ก็โทรไปได้นะครับที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สองหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งหกเก้าสี่ นั่นเองนะครับ ก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใครมีข้อสงสัยตรงไหน
ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนนี้แรงงานต่างด้าวก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ ในการเข้ามาทำงานหรือว่าเข้ามาช่วยงานเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ อา หลายคนก็บอกว่าพอเรามีปัญหากับทางกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ย
อืม
เราจะมีผลกระทบเรื่องของแรงงานหรือเปล่า
ครับ
ทางกระทรวงแรงงานเขาก็วางแผนแล้วก็มีกรอบเรื่องของการรับมือหลากหลายอย่างไว้แล้วนะคะ
อืม
ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่สำคัญคือผู้ประกอบการนั่นแหละค่ะ
ครับ